ดีดีมีเรื่องเรื่องราวของสาวๆ
ใช่แล้วก็หมาน้อยน่ารักมากเมื่อกี้อยากเอาไว้ให้ลูกสาวจังเลยเลดี้กาก้า
มีลูกสาวแล้วเหรอพี่
สุนัขค่ะสุนัขตัวเมีย
อ๋อ
รอติดตามกันนะคะกับบันเทิงต่างประเทศค่ะ
โอ เค นะครับข่าวแรกของเราก็เพิ่งจะมีเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นกันไปนะครับหลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าจะมีใครคนไทยอย่างที่ไปอยู่ที่นั่นบ้าง
อืม ค่ะ
ก็มีเนี่ยคุณเตอัครานะครับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มคนนี้นี่เลยนะครับที่ได้ขึ้นภาพอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาไปอยู่ที่นู่น
แล้วเป็นไงหรือเปล่าคะ
ก็เลยมีคนว่าเป็นห่วงเขานะครับวันนี้เรามาอัปเดตกันครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับ นี่เลยนะครับเล่นทำเอาเหล่าบรรดาแม่ยกเนี่ยถึงกับใจหายใจคว่ำครับก็ต้องมาไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบส่งความห่วงใยถึงนักร้องลูกทุ่งหนุ่มนะครับเตอัคราไม้เรียงศิลปินนะครับผมก็เจ้าของอัลบั้ม Love Love ที่สุดครับแล้วก็ผู้ผลิตรายการโทรทัศน์แบบไม่ขาดสายนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้นักร้องหนุ่มเนี่ยก็เพิ่งเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาก็ยังไม่ทันข้ามวันเลยนะครับก็มีข่าวว่ามีการแผ่นดินไหวเนี่ย เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์ในทะเลนอกชายฝั่งหมู่เกาะโบนินของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งแรงสั่นสะเทือนรุนแรงเป็นเวลานานถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะจนรู้สึกได้ถึงในกรุงโตเกียวค่ะซึ่งเตก็ได้พักอยู่ในโรงแรมแชงกรีล่าโฮเทลโตเกียวชั้น สามสิบสาม งานนี้ทำเอาถึงกับขวัญหนีดีฟอร์เลยทีเดียวอยากจะรีบกลับเมืองไทยนะคะแต่ด้วยภารกิจจึงต้องอยู่ต่อแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะแม้ตอนนี้มีอาการหวาดผวาอยู่เล็กน้อยแต่ก็ฝากมาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงสู้ตายค่ะและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้กันอย่างล้นหลามด้วยค่ะ แฟนคลับทั้งหลายแม่ยกทั้งหลายสบายใจได้นะคะน้องโอเคอยู่
ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ